อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา อย่างบารักโอบามา เคยกล่าวไว้ว่า หากเราให้ผู้หญิงเป็นผู้บริหารประเทศมากกว่านี้ สงครามอาจเกิดขึ้นน้อยลง ในฐานะที่คุณเป็นผู้หญิงและพลเมืองโลกคนหนึ่ง คุณเห็นด้วยกับคำกล่าวนี้หรือไม่ เพราะเหตุใด เชิญครับ
สำหรับการนะคะการเห็นด้วยค่ะ ในฐานะที่การเคยดำรงตำแหน่งเป็นนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มันได้พิสูจน์แล้วค่ะว่าการที่มีผู้หญิงขึ้นมาเป็นผู้นำไม่ได้ผิดแปลกเลยค่ะ เราสามารถใช้ความอ่อนโยน การสื่อสารของเราสามารถช่วยให้ปัญหาทุกอย่างจบลงได้
อืม
เพียงแค่เราต้อง put the right man on the right job ผู้หญิงก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ
มง มง
และนี่คือคำตอบของ
จริงมัน
มง
เธอครับ
เป็ดเชื่อไหม
จากประสบการณ์ที่เธอเคยได้ทำงานมานะครับ
นี่คือสิ่งที่พี่คิดอยู่ในใจ
เป็นการ
ลูกสาวฉันมง
คือการใช้
สะใจมาก
คือการใช้ความเป็นผู้หญิงอ่ะอืม
จบได้คนมงแล้ว
แต่เขาจะเลือกไหมดูกัน
ได้ที่ มงชัวร์มงชัวร์ มั่นเป็ดมั่น เป็ดมั่น นะเมื่อกี้เนี่ยใจเสียมากเลยนะตอน top 5ใจเสียมาก <laughs> ยอมรับตรงๆเลยว่าตอน top 5ใจเสียมาก
ทูตการท่องเที่ยวและวัฒนธรรม และเธอคนนี้คือ MT
09
09 เชียงใหม่ครับชนนิการสุทธิตยาพร
อ่า จบ
แสดงความยินดีกับนางสาวไทยประจำปีนี้ครับ MT 09 เชียงใหม่คุณชนพิการสุทธิตยาพรนางสาวไทยของเราครับ
โอ้ my
เพราะฉะนั้นรองอันดับหนึ่งนะครับ MT 35 สกลนครมาริสาโพธิราชครับ
เอาโมเมนต์ลูกสาวก่อน
และลำดับนี้ครับขอเรียนเชิญคุณมานิตาดวงคำฟาร์เมอร์ นางสาวไทยประจำปี 2565 มอบมงกุฎเกียรติยศจาก God Diamonds และสายสะพายประจำตำแหน่งให้กับนางสาวไทย
อุ้ยมงแล้วการมงแล้วลูกสาวคนนี้ กัน
ประจำปีนี้ครับ
การมงแล้ว
ขอเรียนเชิญครับ ยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับ
แล้วน้องทำอะไรเกี่ยวกับโครงการเกี่ยวกับคนใบ้บ้างไหม
เธอคนนี้ เธอผู้ทรงคุณค่าผู้ทรงพลัง
ประมาณนั้นครับแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มี
อืม
และมีความเฉลียว
โครงการใหญ่อยู่
แต่น้องมีโครงการใช่ไหม
ฉลาด
มี
Sweet
อืม
โครงการและทำมานานด้วย
Strong Smart
ทำมานานด้วยอุ้ยสวมมงแล้วสวมมงแล้ว
สมกับเป็นไอคอนของสตรียุคใหม่
เขาอาจจะจับใจจูได้อยู่
เป็ดพร้อมมากตอนนี้พร้อมทำมง
ที่จะทำหน้าที่เป็นทูตการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมครับ
การ นางสาวไทย
ซึ่งขณะนี้